ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้น หน่วยนี้จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง คือการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น และส่วนที่สองก็คือ การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เสนอตอนอุปกรณ์เทคโนโลยี เดี๋ยวเราไปพบกับคุณครูคนสวยได้เลยครับ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ช่วยบอกครูหน่อยว่าคือภาพอะไรเอ่ย ใครพอทราบบ้าง ไหน ยกมือขึ้นหน่อยสิ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ เราเรียกส่วนนี้ว่าคอมพิวเตอร์ คุณครูจะพาไปรู้จักกับอุปกรณ์หลักๆของมันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูให้ดีนะ หนึ่ง คือจอภาพหรือจอมอนิเตอร์นั่นเอง ส่วนสอง เขาเรียกว่าเคสนะคะ ในนี้จะบรรจุอุปกรณ์มากมายอยู่ในนั้น แต่ส่วนสำคัญที่คุณครูจะสอนวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู เดี๋ยวเราค่อยฟังในหน้าถัดไปนะคะ สาม แป้นพิมพ์ หรือเรียกอีกทีว่าคีย์บอร์ด สี่ เมาส์ งั้นเราไปเรียนรู้อุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกเลยก็คือจอมอนิเตอร์ เขาจะทำหน้าที่แสดงผลข้อมูลทั้งตัวอักษรและรูปภาพ แล้วจะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน มีทั้งจอ ซี อาร์ ที ก็คือจอหนาแบบนี้นะคะ จะนิยมใช้มากในสมัยก่อน ส่วนปัจจุบันเราจะใช้จออีกแบบหนึ่งเรียกว่าจอ แอล ซี ดี หรือจอแบน มีภาพที่คมชัดกว่า บางและก็น้ำหนักเบาด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นจอสัมผัส เด็กๆจะสามารถพบเห็นได้ในสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันเขานิยมใช้จอสัมผัสกันแทบทุกบ้านเลยก็ว่าได้ สะดวกในการใช้งานอีกด้วยนะ ต่อไปอุปกรณ์ชิ้นที่สอง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะไอ้กล่องดำๆเนี่ยไม่ได้เรียกว่า ซี พี ยู นะ ตัวนี้เรียกว่าเคส ในเนี้ยจะมีอุปกรณ์เยอะแยะเลย ไว้เด็กๆโตขึ้นก็จะได้เรียนรู้กันในบทต่อๆไป วันนี้เราจะมารู้จักกับเจ้าตัว ซี พี ยู ที่เป็นอุปกรณ์หลักสำคัญมากเลยนะ ถ้าไม่มีตัวนี้เราจะใช้งานคอมพิวเตอร์ไม่ได้แน่ๆ ซี พี ยู เป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ แต่หน้าที่ไม่เล็กเลยนะคะ จะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล ถ้าเทียบกับตัวมนุษย์ก็จะเหมือนสมองที่ใช้ในการคิดนั่นเอง แต่ปัจจุบันกล่องเคสนี้เขาไม่นิยมใช้กันแล้วนะ มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาพัฒนาให้เล็กลงเล็กลง บรรจุลงในจอมอนิเตอร์ทีเดียวเลยทำให้สะดวกขึ้น คุณครูพูดซะยาวเลยเด็กๆไม่งงนะคะ มาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ แป้นพิมพ์ค่ะ โอ้โห เด็กๆรู้จักด้วย งั้นลองบอกว่ามันทำหน้าที่อะไรได้บ้าง ฉันคือแป้นพิมพ์ หรือเธอจะเรียกว่าคีย์บอร์ด เธอไม่ต้องกด เพราะฉันนั้นมีไว้กด กดฉันสิ เธอกดฉันสิ ตัวฉันมีปุ่มตั้งมากมาย โอ้โห มาเป็นเพลงซะด้วย <laughs> เก่งมากเลยค่ะ ใช่คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์จะทำหน้าที่ป้อนข้อมูลเข้าไปนั่นเอง อ่า เด็กๆมาดูทางนี้นะคะ คุณครูจะแบ่งช่องไว้แล้ว ข้อหนึ่งจะเป็นแป้นตัวอักษร มีตัวอักษรต่างๆให้เรากด ข้อสอง แป้นนำทาง มีหน้าที่นำทางการวางตำแหน่งของเคอร์เซอร์นั่นเอง สาม แป้นฟังก์ชัน เป็นการใช้งานพิเศษ มี สิบสอง ปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง สี่ แป้นควบคุม ใช้สำหรับสั่งงานควบคู่กับปุ่มอื่นๆ ห้า แป้นตัวเลข มี ศูนย์ ถึง เก้า แล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆอีกด้วย มาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไป เราเรียกว่า เมาส์ จะทำหน้าที่ใช้ควบคุมตัวชี้ตำแหน่งบนจอคอมพิวเตอร์ อ่า คุณครูมาเทียบให้ดูกันชัดๆ คล้ายๆกันไหมคะ <laughs> มาดูการทำงานของเมาส์กัน เวลาเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งก็เท่ากับว่าเราเลือกข้อความหรือคำสั่งนะคะ คลิกซ้ายสองครั้ง หรือเรียกว่า double click ใช้ทำตอนที่จะเปิดโปรแกรม คลิกขวาหนึ่งครั้ง ก็จะมีเมนูย่อยต่างๆให้เราเลือก มาดูนะคะว่าเมาส์จะมีกี่ประเภทที่เรารู้จักกัน เมาส์มีสาย และก็เมาส์ไร้สายนะคะ ว้าว จบบทเรียนแล้ว สุดท้ายนักเรียนก็ได้เห็นหน้าคุณครูสักทีนะคะ <laughs> คุณครูสวยไหม <laughs> ขอบคุณนักเรียนมากๆเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของคำถาม นักเรียนเตรียมตัวให้ดีนะคะ ช่วยกันตอบด้วยนะ อ่าสองภาพนี้ มีภาพ A กับภาพ B ข้อใดที่เราเรียกว่าคีย์บอร์ด ติ๊กตอก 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 ไหนใครตอบได้บ้าง ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ ตอบครูได้เลย ว้าว ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ คำตอบก็คือข้อ A นั่นเอง แสดงว่านักเรียนจำได้ดี ได้แม่นเลยทีเดียว ข้อต่อไป ข้อใดเรียกว่าเมาส์ โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ คำตอบก็คือข้อ B นักเรียนอย่าลืมไปฝึกทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ก่อนจะไปคุณครูมีอะไรจะให้ฟัง พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง ผมครับ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนใครจำได้บ้าง
หนูค่ะ
มี
จอมอนิเตอร์
มี
เคสอยู่ข้างๆ
มี
เมาส์
และ
คีย์บอร์ด